สวัสดีค่ะ วันนี้ Bake Money จะมาชวนทำขนมเพื่อสุขภาพกันนะคะ จะเป็นคอร์นเฟลกคาราเมลน้ำผึ้งสูตรคลีนค่ะ สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นมข้นหวานค่ะ มาดูส่วนผสมของคาราเมลน้ำผึ้งสูตรคลีนกันก่อนนะคะ ก็จะมีเนยสดชนิดเค็ม 30 กรัม หล่อฮังก๊วย 30 กรัมนะคะ ตามรูปตัวอย่างที่หน้าจอนะคะ ตรงนี้สามารถสั่งซื้อได้ทาง Lazada หรือ Shopee เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำผึ้งแท้ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่าอีก 70 กรัมค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ก็จะใส่หล่อฮังก๊วยแล้วก็น้ำเปล่านะคะ ลงไปในหม้อค่ะ ตั้งไฟอ่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็รอจนน้ำเดือดนะคะ แล้วก็หล่อฮังก๊วยจะละลายจนหมดนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เนยสดลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นตั้งไฟเคี่ยวต่อไปอีกสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็เคี่ยวต่ออีก 2 นาทีค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมของคาราเมลข้นขึ้นอีกนิดนึงนะคะ คาราเมลน้ำผึ้งสูตรนี้นะคะ จะไม่ข้นเหมือนคาราเมลน้ำผึ้งสูตรปกตินะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่นมข้นหวานเลยนะคะ ก็จะค่อนข้างออกเป็นน้ำใสๆเหลวๆนิดนึงนะคะ พอเราเคี่ยวไว้ได้ที่แล้วก็ยกลงนะคะ จากนั้นมาเตรียมคอร์นเฟลกใส่ในหม้ออบลมร้อนนะคะ วันนี้นุ้ยอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ ใครอบในถาดก็เทลงถาดปูด้วยแผ่นรองอบนะคะ ใช้คอร์นเฟลก 200 กรัม แล้วก็ธัญพืชที่เราชอบ อันนี้อบให้สุกมาก่อนแล้วนะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 50 กรัมค่ะ อาจจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อัลมอนด์ เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน งาขาว งาดำ อะไรนี้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำคาราเมลที่เราทำไว้แล้ว เทลงไปจนหมดเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ อบที่อุณหภูมิ 175 องศาเซลเซียสนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ 30 นาทีค่ะ ใครที่อบในหม้ออบลมร้อนนะคะ เราจะเปิดฝาแล้วก็คนทุกๆ 5 นาทีนะคะ ส่วนใครอบในเตาอบอาจจะสัก 10 นาทีคนครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราอบมาจนถึงนาทีที่ 25 แล้วนะคะ เราค่อยใส่ลูกเกดลงไปนะคะ จากนั้นก็อบต่อจนครบ 30 นาทีค่ะ ถ้าครบ 30 นาทีแล้วยังดูแฉะๆ ยังไม่ค่อยแห้งสนิทดีก็อบต่ออีกสัก 5 นาทีนะคะ หลังจากอบเสร็จแล้วก็เปิดฝาหม้ออบลมร้อนออก แล้วก็พักไว้ให้คอร์นเฟกเย็นนะคะ หรือว่าใครจะใช้พัดลมช่วยเป่าอันนี้ก็จะช่วยให้เย็นเร็วขึ้นแล้วก็กรอบด้วยนะคะ แต่อย่าลืมคนไปด้วยนะคะ ช่วงที่รอให้คอร์นเฟกหายร้อนนะคะ เราต้องคนไปด้วยไม่งั้นมันจะเกาะกันเป็นก้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่กระปุกที่มีฝาปิดสนิทนะคะ ใช้ตัวดูดความชื้นใส่ลงไปด้วยเพื่อช่วยให้อยู่ได้นานขึ้นนะคะ คงความกรอบได้ยาวนานยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับทำขายส่งหรือขายปลีกขายออนไลน์ได้หมดเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ